ว่าอันนั้นพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ข้างล่างก็มีเด้ อันมันแกวพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ <laughs> คิดว่าน่าละเก็บได้แล้วค่ะ <laughs> ปานน้ำเต้าพ่อแม่พี่น้อง คิดว่าเก็บได้แล้วค่ะ เพิ่งเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นหลายค่ะ มาอัน มันแกวพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หัวนี่น้อยเด้อล่ะ มันแกวไข่อันนี้นะ โอ้ อันนี้ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ โอ้ โอ้ รู้สึกว่า โอ้ โอ้ย โอ้ อันนี้แบบอะไรนี่ อ๋อ มีอันน้อยอันใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ใส่ไม่ได้นี่ หรือว่ามันยังไม่ลงโหบ่นี่เลย โอ้ ชัดสิ แทน
Guck mal wieder.
<laughs> William, schau mal.
Wow.
Süßkartoffeln, Schatzi.
Süßkartoffeln.
Ja.
Was?
เมืองไทยเขาเรียกมันแกวลูก อันนี้จะกินไม่ได้แล้วนี่นะ เป็นไง รอดมันอันนี้นะ โอ้ เอ้า แล้วมีหักสิบ่นี่ โอ้ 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 พี่น้อง โห นี่ใหญ่จับเจอค่ะ โอ้ อันนี้ เอาไปปลูกอีกได้ปะเนาะอันนี้
Tut mir leid, Baum.
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ใหญ่จับเจอ โอ้ <laughs> ชัดสิ โอ้ โอ้ ใหญ่จับเจอ ใหญ่จับเจอ เอา หักไปแล้วบัดนี้ Achtung <laughs> เอาคือเหนียวแท้นะ อ๋อ <laughs> อุ้ย Was ist das?
Ui.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Schau mal.
<laughs> วิลเลียมดูสิลูก โอ้ <laughs> มันแกวว่ะพี่น้อง <laughs> เอ้า อันโหน้อยๆ ก็มีแต่ หรือว่ามันยังมีลงโหบ่นี่เลย นะ เออ อันนี้ฝังไว้อีก มีจักว่า โอ้ ปีหน้าปลูกอีกค่ะ อ๋อ เบิ่งดู โอ้ อันนี้ก็โหใหญ่ คักอยู่เด้ซะ ได้ส่ำนั้นพ่อแม่พี่น้อง หมดละ เอ้า เออ หมดเท่านั้น มีอยู่โหเดียว โอ้ย มีอีก มีอีก โอ้ย อ๋อ ก็โหน้อยๆ แต่ละ อ๋อ โหนิดเดียว แล้วเป็นเพราะยังมีลงโหบ่นี่เลย เออ มีเท่านี้ <laughs> เอ็ดเผลอกินเนาะพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ เอ็ดกะทิเลยเนาะบ้านเฮา <laughs> โหน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้อง มือเดียวจับนำก็เลยไม่ค่อยถนัด อ๋อ รู้สึกเลยมีอีก อ๋อ โอ้ อ๋อ เกือโหได้น้อยดีละ โอ้ รู้สึกว่าเลยมีอีอยู่ใต้ดินนะ อ๋อ Kannst du mir helfen, Schatzi? Alles gut. อ๋อ แบตข้อยก็ละหมดพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ โอ้ย คือมีแต่โหน้อยๆ เนาะ หรือมันยังมีลงโหบ่นี่เลย อันนี้โหใหญ่ค่ะนี่ เดี๋ยวเราตั้งเจอขุดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบาดนี้ มาขุดมันแกวนำกัน โอ้ ปีหน้าปลูกอีก ม้วนนี่หลาย ได้ลุ้น ได้ลุ้น ไม่ได้เสียมน้อยนะ ไปเมืองไทยแล้วซื้อเสียมมานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็คือ โอ้ย เราย่าวปักลงดินพุ้นนะ อันนี้โหก็งามอยู่ค่ะ เดี๋ยวพาละตั้งเจอขุดซะก่อน มีเท่านี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เท่านี้ละ รู้สึกว่าละมีอยู่ใต้ดินอีกนะ อันนี้ โอ้ มีใต้ดินอีกพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ มีใต้ดินอีกค่ะ เราไปขุดเบิ่งจับเจอก่อนเด้อบาดนี้ เดี๋ยวพาละมารายงานอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้อง มันแกวค่ะ มันแกว ได้อุปกรณ์มาขุดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ขุดมันแกวค่ะ โอ้ โอ้ แล้วคือยาวลงดินแบบนี้เนาะ ลูกโผก็ตื่นเต้นนำขนาดค่ะ โอ้ ได้แล้วพ่อพี่น้อง โอ้ โหใหญ่จับเจอนี่ เบิ่งแหน่ โอ้ย พอได้กินได้แหละ โอ้ รู้สึกว่าละมีตาม ไม่ได้เปิดกล้องบาดนี้ โอ้ย อุตส่าห์ขุดตั้งเหิง อันนี้โหใหญ่จับเจอ อ๋อ ตามเบิ่งอีกค่ะ ไม่ได้เพนเลย มีแต่เงาแต่ซื้อ เอ้า โอ้ เอา มีโหอยู่ด้วยล่ะ อ๋อ มีอี พ่อแม่พี่น้อง มีอี โอ้ย อ๋อ <laughs> โหน้อยๆ ค่ะ แต่ก็โอเคค่ะ อันนี้ก็ตามเบิ่งดู มีอยู่บ่ เบิ่งดู เบิ่งดู มีได้เพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้อง มีได้เลย แม่นบ่ โอ้ โอ้ รู้สึกว่าละมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาลุ้น <laughs> ลุ้นไปนำกัน จักแม่นมีแม่นค่ะ มีแต่ขี้โตะเด้อ เพราะมีจักคือกัน จักมันไปได้ไม่ได้นะ หรือว่าหาแต่ซื้อบ่ สงสัยหาแต่ซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ผลิตดอก โอ้ โอ้ รู้สึกว่าละมี โอ้ มีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หักแล้วบัดนี้ โอ้ น่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นอยู่ค่ะ แต่ละไม่ได้ใหญ่ดอกล่ะ โอ้ แต่ก็เป็นโหอยู่เด้ เห็นนำอยู่บ่เนาะ <laughs> อย่าฟ้าวเบลอเด้อ ไม่ได้อันเอาขาตั้งกล้องมานำนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น่ะ เป็นโหอยู่ค่ะ เห็นบ่ ไม่เห็นนะ มันคือปักกระเด้ลงข้างล่างพุ้นนะ โอ้ อันนี้เป็นโหอยู่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพา อันนี้ก็มีอีกค่ะ เดี๋ยวพาละขุดจับเจอก่อนพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเรารายงานผลอีกเทื่อหนึ่งเด้อสะ โอเค แล้วเจอกันพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กำลังม้วนเลยค่ะ ผลงานที่ได้ค่ะ มีหัวน้อยหัวใหญ่ขะล้อขะเลพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พอได้ม้วนนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุ๊เพลอก็ได้กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะ